สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทำภารกิจจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ภารกิจอะไรหรอกไปครั้งนี้ผมจะไปเหมือนลักษณะไปไปเที่ยวไปพักผ่อนกับทีมงานของ Antonio ของเรานะครับวันนี้เราจะเดินทางกันไปทั้งหมดสี่คนนะฮะก็สี่คนนี้ก็เป็นรวมผมด้วยเนี่ยก็เป็นเป็นทีมแก้หนี้นะฮะที่เราจะมีภารกิจในการแก้หนี้ให้กับลูกค้าเป็นภารกิจหลักของ Antonio ของเรานะครับวันนี้เราถือโอกาสไปพักผ่อนที่อุดรนะฮะเราจะเดินทางไปครั้งนี้เราจะเดินทางเพื่อดูที่นะที่ดินหนึ่งแปลงที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาแนะนำมานะครับคือแนะนำเจ้าของที่ดินแปลงนี้มาหาผมก็คือจะทำโปรเจกต์นะที่ดินแปลงนี้มีการ แบ่งแยกจัดสรรแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นโปรเจกต์ทำอสังหานะครับเพื่อทำขายนะคือเจ้าของที่ดินแปลงนี้เขามีความฝันที่จะสร้างบ้านขายนะครับแต่ว่า ที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่ผมอัดคลิปนะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะบอกวันบอกคืนไว้ก่อนแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่ที่ดินแปลงนี้ก็ไปติดขายฝากนะฮะกับนายทุนนะครับก็คือทั้งทั้งหมดแปลงใหญ่เนี่ยนะครับติดขายฝากแต่ว่าในระหว่างที่ขายฝากเนี่ยเราก็มีการแบ่งแยกโฉนดกันไว้แล้วนะครับแต่ว่าทีนี้จะเอามาให้ผมเนี่ยผมก็จะรับทั้งแปลงเลยนะครับแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะฮะแล้วก็เช็คเรียบร้อยเป็นพื้นที่สีแดงซึ่ง เป็นผังเมืองอุดรเป็นสีแดงอยู่กระจุกนึงอ่ะนะอันนี้อยู่ตรงนั้นพอดีนะเพราะในราคาประเมินค่อนข้างสูงเราก็จะรับทั้งแปลงเลยนะฮะก็ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณจำไม่ได้ละเดี๋ยวไปดูในคลิปผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะจำไม่ได้แล้วแต่ว่า เราจะปล่อยกู้ในลักษณะตัดขายฝากออกมาก่อนนะครับแล้วมาอยู่ในมือเราแล้วก็ ในโฉนดแปลงใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็นแปลงย่อยพร้อมที่จะขึ้นบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะสนับสนุนนะครับในการก่อสร้างให้กับลูกค้ารายนี้เราก็จะมาดู บี โอ คิว ในการก่อสร้างกันว่า บี โอ คิว แต่ละยูนิตที่จะขึ้นเนี่ยจะขึ้นตรงไหนก่อนเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เข้าใจว่านะถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะฮะจะอยู่ติดถนนสองด้านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะปล่อยกู้อ่าให้เขาในส่วนไหนแต่ว่าในภารกิจครั้งนี้Antonioจะไปปล่อยกู้เหมือนลักษณะเป็นธนาคารให้เลยนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยแพงกว่าธนาคารนะต้องบอกก่อนแต่ว่าแพงกว่าธนาคารยังไงก็ตามแต่ที่ดีกว่าธนาคารก็คือเงื่อนไขในการปล่อยคุยกันแป๊บเดียวจบนะไม่ต้องเรื่องมากเหมือนธนาคารนะครับดอกเบี้ยก็จะถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่เราจะไปเนี่ยอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยตามในภารกิจผมนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องอีกทีนึงอัดคลิปก่อนขึ้นเครื่องที่ดินแปลงนี้มันแปลงใหญ่นะแล้วก็แบ่งแยกเรียบร้อยแล้วตัดมาเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะเอาตรงไหนแล้วผมจะ support ค่าสาธารณูปโภคแล้วก็ค่าก่อสร้าง แต่ว่าจะบอกว่าเราจะ support ทั้งหมดแต่เราก็ไม่หมูนะฮะเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างง่ายไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าใน concept เราดูแล้วมันไปได้เราค่อยมาว่ากันไม่ต้องเรื่องเยอะล่อเส้นเอกสารอะไรกับ อย่างแบงค์นี่ไม่ต้องเสียเวลาแบบนั้นนะเรามานั่งคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามาเอาเฉพาะสามล็อกนี้ก่อนดีกว่าไหมคุณไม่ต้องสร้างสาธารณูปโภคเข้าไปทั้งหมดอันนี้ขายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้กับแปลงข้างหลังที่เหลือของคุณมันจะทำให้ขายง่ายขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมีลักษณะ activity นะครับมี traffic ในพื้นที่นั้นๆแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันแต่ว่าผมแค่บอกว่าวันนี้เราจะเข้าไปดูที่หนึ่งแปลงที่จังหวัดอุดรกลางเมืองอุดรเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าภารกิจครั้งนี้หลังจากที่ผมไปดูมาแล้วนะจะให้ไม่ให้เดี๋ยวสรุปกันในคลิปนี้เลยโอเคติดตามผมไปที่อุดรได้เลยนะครับ ครับถึงสนามบินอุดรแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ ปฏิบัติภารกิจแรกก่อนเลยก็เราจะเดินทางไปที่ ดูที่เลยนะฮะ อยู่กลางเมืองอุดรเลย อากาศ มืดครึ้มเลยนะเหมือนฝนจะตก วันนี้ต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปหนองคายด้วยนะฮะเพราะว่ามีเคสเสริมเข้ามาแทรกเข้ามาพอดีเลย ถือซะว่ามาพร้อมกันทีเดียวเลยนะถือว่าเราก็ได้โอกาสไปหนองคายทีเดียวเลย ครับถึงที่แล้วนะฮะอยู่ที่ อันนี้เขาไม่บอกนะแต่อยู่ใน อำเภอเมืองของอุดรธานีนะครับเป็นที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นที่แปลงใหญ่เลย อันนี้ก็คือที่ดินแปลงนี้ที่เขา มีความฝันและความหวังที่อยากจะทำบ้านขายตรงที่นี้นะฮะแล้วก็จะเอามาเข้าผม แล้วก็จะให้ผม support ค่าก่อสร้างด้วยนะ ซึ่งเอาเป็นว่าทำเลอยู่อยู่ในเมืองอุดรก็จริงแต่ว่า ทางเข้าออกมันค่อนข้าง ค่อนข้างสำหรับผมผมตรงนี้มันมันมันถนนมันกว้างนะแต่ว่า ก่อนที่จะเข้ามาถนนค่อนข้างแคบ เดี๋ยวลองพิจารณาดูอีกทีถ้ากดได้ถึงจะให้ <laughs> ถ้ากดไม่ได้ก็ไม่ให้ นะดูแล้ว เก็บเป็นทรัพย์ในมือก็อาจจะเหนื่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเอาเป็นว่ามา survey ที่แรก ที่อุดร ครับก็ตื่นเช้ามาแล้วนะฮะเมื่อวาน มีโอกาสไปทานข้าวที่ร้านข้าวคั่วหัวหอมนะฮะเป็นร้านเก่าแก่ของอุดรธานี ปรากฏว่าโห ถูกใจทีมงานมากบังเอิญบังเอิญผมก็ลืมหยิบ ดี เจ ไอ ไปด้วยนะกินกันเข้าไปจนเจ้าของร้านต้องทัก กินยังเหมือนไม่เคยกินมาก่อน นะครับ แต่อร่อยมากแนะนำเลยนะครับใครมาที่ อุดรนะฮะข้าวคั่วหัวหอมนะครับ เสือร้องไห้เขาอร่อยมากสุดยอดนะสุดยอดเลย แล้วก็ส้มตำนี่ก็เรียกว่าฝีมือลายมือรสชาติสุดยอดเช่นกันแล้วก็ไม่เผ็ดมากนะครับ ก็ใครมาทาน อาหารหาร้านอาหารทานที่อุดรนะฮะก็มา ข้าวคั่วหัวหอมได้เลยก็วันนี้นะฮะภารกิจของเรา หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราไปดูที่ที่มีน้องแนะนำมานะครับ ดูจากรูปถ่ายดูจากการ present ที่กรุงเทพก็ดีนะชัดเจน แต่ <laughs> พอถึงเวลามาดูจริงๆแล้ว มันไม่ work เพราะว่า ถนนมันค่อนข้างแคบนะฮะก็คือจากถนนใหญ่เข้าไปเนี่ยประมาณเก้าร้อยเมตรแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ตรงดิ่งไงถ้ามันเป็นถนนแบบตรงดิ่งจากถนนใหญ่เข้าไปเนี่ย ความกว้างของตัวถนนเนี่ยมันจะค่อนข้างค่อนข้างดีแต่ว่าพอมันมีหักซ้ายหักขวาไปแล้วเนี่ย ถนนมันก็เลยค่อนข้างเล็กนะครับ ทีนี้ผมเองก็ไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเอาง่ายๆเขายังไม่เป็นลูกค้าเรานะฮะถึงบางทีอ่ะเป็นลูกค้าเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปถ่าย สถานที่เขาบ้านเขาเท่าไหร่เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขามากู้เงินเรานะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยมึงไปปล่อยกู้จริงเปล่าไม่เห็นเคยเห็นถ่ายอะไรเลย นะมีบ้างนิดหน่อยว่าจริงๆไม่ค่อยอยากไปถ่ายเยอะนะครับ ไปสร้างภาพให้คนอื่นก็เสียหายมากไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสที่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะแต่ว่าสรุปก็คือเคสเนี้ยก็ไม่ได้ให้นะครับเพราะว่าคือเขาจะกู้ไปทำโปรเจกต์ไงกู้ไปทำโปรเจกต์ กู้เอาที่ดินเปล่ามาเข้ากับผมแล้วก็จะขอค่าก่อสร้างซึ่งที่ดินเปล่าเนี่ยมูลค่ามันมันเยอะผมอาจจะให้แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับแต่ผมจะมีสูตรของผมนะครับเวลาจะปล่อยกู้พวกที่จะทำ โปรเจกต์ทั้งหลายเนี่ยผมจะมีสูตรในการปล่อยกู้อยู่เอาเป็นว่าสูตรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันไม่เล่าให้ฟังดีกว่านะเพราะมันเป็นสูตรลับเฉพาะของผมว่าควรจะต้องปล่อยได้ไม่เกินเท่าไหร่ในการทำโปรเจกต์สำหรับค่าที่ดินและค่าก่อสร้างนะครับซึ่งผมเองก็อยู่แบงก์มาก่อนก็เลย ปรับใช้มาเป็นสูตรลับของผมเองดูถามข้อมูลแค่ไม่กี่อย่างไม่ถึงห้านาทีรู้แล้วว่าต้องให้เท่าไหร่ไม่ต้องมานั่ง run cash flow อะไรกันเสียเวลานะครับ อ่ะทีนี้เคสเนี้ยด้วยความที่จะต้อง ให้ค่าที่ด้วยนะครับแล้วก็ คือที่ดินเนี่ยมันเป็นที่ดินที่เขาหุ้นส่วนกันกับหุ้นส่วนเดิมเอาเงินผมไปตัดออกมาบางส่วนแล้วก็จะขอค่าก่อสร้าง ด้วยความที่มันมันยังไม่ได้เริ่มตั้งไข่เลยนะครับ เอ่อ มันจะเป็นต้องลงเงินเยอะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเจ้าของก็ถอดใจล่ะ ทำทำไปแล้วก็ถอดใจ เขาไม่เอาละเขาปล่อยผมยึด ถามว่ามูลค่าที่มันเยอะไหมเราปล่อยกู้ไปแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะฮะแต่ว่า ดูแล้วมันน่าจะติดมือชั่วกาลนาน <laughs> ติดมือชั่วกาลนานนะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อเป็น asset ที่สู้กับเงินเฟ้อได้นะครับแต่ว่ามันสภาพคล่องต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่า ถ้าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสติดมือสูงไหมมันต้องดูมันไม่ใช่ว่าต่อให้รับมาถูกมากที่สุดจริงๆยังไงก็ตามเนี่ยถึงเวลา มันก็มีโอกาสติดมือได้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่ามึงพูดอะไรว่ามองไม่เห็นหน้ามึงเลยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นให้เห็นหน้าหน้าบวมเหมือนคนเป็นโรคเกาเลย <laughs> แต่ผมไม่ได้เป็นโรคเกานะ หน้าผมจะบวมเล็กน้อยตอนนี้อ่ะระหว่างนี้ผมรอกาแฟมานะฮะเดี๋ยวเรา ได้กาแฟกันเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมุ่งหน้าเดินทางไปที่จังหวัด อุดรธานีนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายนะเพราะว่าบังเอิญเนี่ย วันนี้มีก่อนที่จะเดินทางมาจริงๆอุดรเนี่ยเตรียมตัวกันมาประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วละ แล้วก็เอ่อ พอจะเดินทางมาเนี่ยมันมี บ้าน อยู่หนึ่งหลังนะฮะอยู่ริมแม่น้ำโขงไม่ไม่ถึงขั้นริมมากแต่ว่าใกล้แม่น้ำโขงนะเดินแป๊บเดียวถึง นะจะเอามาเข้าที่จังหวัดหนองคายนะเดี๋ยวจะไปดูกัน นะมันก็เป็นความชอบของผมอยู่แล้วว่ามีบ้านใกล้ๆแม่น้ำโขงเนี่ยผมชอบ นะแล้วก็จังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดที่ อ่าเป็นจังหวัดชายแดนแต่ว่าไม่ได้ติดเขมรนะ อ่าติดฝั่งลาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่น่าจะมีความน่ากลัวเหมือนอยู่ฝั่งเขมรเพราะว่าลาวเขาก็ ไม่บ้าบอคอแตกเหมือนเขมรนะอ่ะเดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้เราตอนนี้รอกาแฟอเมซอนอยู่นะแล้วเดี๋ยวเช้านี้ผมจะไปทานร้านอาหารเช้าอีกร้านหนึ่งที่เคยไปทานอ่ะลองดูแล้วกันสวัสดีครับ
ครับเราก็ คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะฮะ ตกลงเรื่อง สัญญาเงินกู้กันเรียบร้อยวงเงินเรียบร้อยว่า เท่าไหร่นะแล้วก็ ขับรถเข้ามาในเมืองแป๊บเดียวนะฮะมาอยู่ที่ร้าน แดงแหนมเนืองนะฮะ มีที่จอดรถให้นะริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันครับ อ่ะนี่คือ ร้านแดงแหนมเนืองนะฮะก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจละเพราะว่าทริปนี้เราแค่มาดูที่อย่างเดียว สรุปก็คือ ที่ดิน แปลงแรกที่อุดรไม่ผ่าน นะครับแต่ว่าที่หนองคายนี่ โอเคเลยเพราะว่า เฉพาะตัวบ้านนี่ก็สร้างไปหลายล้านแล้วเป็นบ้านสร้างใหม่ด้วย โอเคนี่คือบรรยากาศครับ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วครับ นี่นะ บรรยากาศร้านเขา
ครับผมอ่าตอนนี้เราเดินทางมาที่ หนองคายแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เมื่อเช้าเราก็แวะทานร้านอาหารชื่อร้าน Morning House นะครับ แต่ว่าลืมหยิบมาถ่ายนะ ก็แนะนำร้านนี้นะครับ อาหาร อร่อยคุณภาพดีนะ ตอนนี้ผมถึงที่ หนองสองห้องนะครับนะเขาเรียกว่าทางแยกหนองสองห้องจังหวัด หนองคายนะฮะ ก็ บ้านหลังนี้ที่เราจะมาดูเนี่ยก็เป็นงานแทรกเข้ามาพอดี แล้วบังเอิญบังเอิญเรามาแถวนี้พอดีก็เลยขับเข้ามาดูนะครับอ่าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเคสนี้คือเราต้องมาดูก่อนว่า ทำเลที่ตั้งเป็นยังไงนะ มองจาก Google Street แล้วอาจจะไม่เหมือนจริง ก็มาดูกันให้เห็น กับสองลูกกระตาเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวก็ถ้าดูแล้วโอเค เดี๋ยวนัดวันมา ทำสัญญาจำนองกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง อ่ะถึงสถานที่ที่เขาจะเอามาจำนองกับเราแล้วนะครับ คือบ้านหลังนี้นะ อ่าแต่ผมไม่บอกราคาแล้วกันว่าเท่าไหร่โอ้น้ำไหลแรงมากเลย แม่น้ำโขง
ดูสิน้ำน้อย
เต็มเต็มเลยนะฮะโอ้โห
แรงด้วย
ไหลโคตรแรงเลยอะ นี่นะครับเขาจะมีไม้ที่ไหลมาตามแม่น้ำโขงนะ แล้วก็ ดักไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วพี่ไปดักดักมาได้ยังไงอะครับ แล้วถ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้พี่ว่ายไปเอาเลยเหรอ โอ้ไหวน้ำไหลแรงอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่กลัวเหรอ
อ่า เราก็
แล้วอ้าวแล้วถ้าเราเกาะแล้วเราเกาะมันเราก็ลอยไปกับมันนะดิ
น้ำเขาจะวนนะครับ
เหรอครับ
อ่าเราก็อาศัยแรง้
โอ
แรงน้ำแล้วก็ดันให้เขาเข้ามามันมันก็
อืม แต่คุ้มนะ
อ่าครับนั่นเป็นไม้ตะเคียนทอง
ไหนไหนตะเคียนทอง
ครับอ่ะสีดำ
นั่นน่ะเหรอเฮ้ย
ครับ แพงจับได้เมื่อวานนี้
โอ้นี่ ขายได้ขายได้เป็นแสนเลยป่ะเนี่ย
นั่นมันวน
อ่าเขาซื้อกันหลักหมื่น
เหรอ
ครับ
เราเหมือนนี่อกกี่นิ้วอะ
อันนี้รอบต้นอ่าความโตหนึ่งร้อยห้าสิบยาวประมาณสี่เมตรอ่าถ้าเราไม่รวมตรงปลายที่มันแตก
เขาเขาคิดที่เขาหลักหมื่นนี่หมายถึงว่ารวมเหมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ตกลงก็แต่
แล้วพี่ไปขายใคร
เอ่อส่วนมากจะเป็นเอ่อเถ้าแก่เขาจะเข้ามาซื้อเอง
อ๋อไม่น่ามาซื้อว่ะ
อ๋อไม้ไม้ที่หลุด
อันโน้นไม้สัก
ไหน
สักทอง
ไอ้นี่มันหลุดมาจากมันหลุดมาได้ไงอะพี่
อ่ามันส่วนมากจะเป็นไม้ที่เขาตัดเอ่อที่ป่าตามประเทศลาวหรือ
เออ
ตามริมน้
เวลาเวลาฝนมันตกมัน
แล้วมันหลุดมันหลุด
ำอ่าทีนี้เขาเอาไม้พาย
ก็ไหลไหลลง
เชือกมา
เขาไหลมาใช่
อ๋อ
หลุดเชือก
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นต้นไม่ค่อยใหญ่มันเป็นท่อนแบบที่เขาตัดทิ้งอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะใช่ ครับบางทีเราก็เจอเป็นแผ่นนั่นก็ถวายอาจารย์ไปแผ่นผนังเนี่ย
เหรอ อ๋อ อันนี้ต้องเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ
อ่ะใช่ครับร้านเฟอร์นิเจอร์เขารับซื้อ
ลาวพม่า
แล้วอย่างนี้มีไม้อะไรบ้างเนี่ยครับ
อ่าอันนี้เป็นไม้ไม้ก้านเหลืองแล้วก็
เออ
จะมีไม้ ไม้สักไม้แดง นี่ไม้สัก
อืมทำไมสักเนื้อเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับเราจะคันนี้เขาส่งลงไม้เขาทำพวกเอ่อ
อืม
อ่าใช้ ความร้อนพวกอบขนมปังพวกอะไรเงี้ยเขาจะใช้ไม้ประเภทนี้
ครับ อืม โอ้ดีเนาะ
ไม้ไม้แข็งครับในเนื้อแข็งใช้
โอ้สุดยอด
ก็ดีนะเอามาตากแห้งไว้ในไม้ดีๆนั่น
แล้วตรงนี้พี่ต้องสัมปทานใครป่ะเนี่ย
อ่าไม่ <laughs> เอา
หน้าบ้าน
แล้วนี่มัน
มันเป็นเอ่อชาวบ้านเขาก็ทุกอย่างนี้ทุกปีนะครับ
อืม
ได้ต้องเก็บว่ามาเก็บใส่ให้ให้สวยงามก่อนขาย
อ่ะ ถ้าลูกแม่น้ำโขงว่ายไม่ถึงโน่น แล้วจะ คงไม่ใช่ลูกแม่น้ำโขง
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเห็นไหม
ครับพวกผมว่ายตั้งแต่เด็กนะครับ
โอ้
โอ้
อันนั้นน่าจะเป็น โอกาสจะเป็นไม้สักเยอะ
นั่นน่ะนะ
โห
ครับ
ต้นลานต้นนั้นน่ะนะ
ครับลำต้น
โอ้อย่างนี้สบายเลยนะเอาขึ้นแค่ท่อนสองท่อนก็ได้วันหนึงมันหลายพันแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
นะครับมองไม่เห็นนะ
ใช่ครับ บางท่อนก็ได้พันกว่า
เดี๋ยวพี่ก็จะโชว์เรานะ
แล้วดึงมาได้ไงเนี่ย
อันนี้ใช้เครนยกครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะโชว์ให้ดูว่า
เครนยก
มันไหลมาแล้วเราจะ ว่ายไป
แล้วฝั่งไทยไม่ดูดทรายขายมั้ง
ดึงมันกลับมา
ดู
อ่านี่เขาพี่เขาจะลงไปเอาไม้ตะเคียนแล้วนะฮะ อันนี้ตะเคียนตะเคียนทองนะอันนี้เพิ่งได้มา พี่เขาบอกว่ามี เท่าแก่เหมาไปแล้วเป็นหมื่นหลักหมื่น อันนี้ก็ล่องมานะ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่ผมดูคุยอยู่เนี่ยอ่าตรงเนี้ยซอยเนี้ยคือที่ผมจะมา รับขายฝากนะแต่ผมไม่บอก ตัวเลขแล้วกันแต่เอาเป็นว่าตัวเลขที่ ที่ผมแฮปปี้อ่ะ <laughs> นะแล้วก็หลังเนี้ยผมก็จะขายนะครับ แกบอกว่า สามีแกเสียชีวิตแกเลยจะขายบ้านนะ ติดแม่น้ำโขงเลย บรรยากาศดีมากเลยครับลมพัด สบายๆ เดี๋ยวเขาจะล่องเขาจะ เอาไม้มาขัด อะไรของแกก็ไม่รู้รอรอขึ้น
ครับผมกลับมาที่ออฟฟิศผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมอัดคลิปตอน สายๆวันเสาร์นะฮะก็เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดหนองคายนะครับก็ภารกิจครั้งนี้เราไปสองภารกิจนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราจองตั๋วเครื่องบินไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อที่จะไปดูที่หนึ่งแปลงที่จังหวัดอุดรที่จะมีน้องคนหนึ่งนะฮะแนะนำเข้ามานะครับว่าเจ้าของโครงการอยากจะสร้างบ้านขายนะครับอยากจะเป็น developer รายย่อยแต่ว่าไม่ได้เข้าจัดสรรนะครับมีที่มานำเสนออยู่หนึ่งแปลงนะครับเราก็เข้าไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วบังเอิญเนี่ยนะฮะก่อนที่จะ เดินทางไปที่อุดรธานีเนี่ยก็มีภารกิจแทรกขึ้นมาก็คือมีที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะเป็นบ้านนะครับประมาณ ห้าหกสิบ ตารางวานะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายอย่างที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับก็เราก็ไปดูอีกหนึ่งภารกิจของเราก็เท่ากับว่าสองวันใช้เวลาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคุ้มค่ากับการเดินทางนะครับสรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับสองภารกิจเนี่ยนะครับภารกิจแรกคือที่ดินที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นที่ดินอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับแล้วก็ผังเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงแต่ด้วยความที่ถนนหนทางทางเข้าเนี่ยมันเข้าจากถนนใหญ่เนี่ยเข้าไปค่อนข้างจะ ลึกประมาณเก้าร้อยเมตรแต่ว่ามันไม่ได้เก้าร้อยเมตรแบบตรงไง พอเก้าร้อยเมตรเข้าไปแล้วมันจะมีถนนคือหลังจากถนนใหญ่เข้าไปแล้วถนนมันก็ยังโอเคอยู่นึกภาพไหมถนนก็ยังกว้างอยู่แต่พอมันต้องมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อที่เข้าไปถึงที่ดินที่ตั้งแปลงเนี้ยซึ่งดูแล้วมันจะ เอาเป็นว่าอืม ดูแล้วมันมันไม่โอเคนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยเวลาไปเนี่ยเราก็จะมีทีมงานของเราไปแล้วก็ทีมงานของ Antonio เราเนี่ยก็ สามสี่ คนรวมผมด้วยเนี่ยครับก็เป็นทีมงานที่เราอยู่ในแวดวงการธนาคารกันมาทั้งปล่อยสินเชื่อทั้งแก้หนี้มากันหมดแล้วนะครับ ก็เข้าไปช่วยตกผลึกกันนะครับแล้วก็ลงมติฟันธงกันว่าที่ดินที่จังหวัดอุดรเนี่ยเราคงไม่เอานะครับอย่างที่ถ่ายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไปแล้วนะครับอันนั้นเราไม่เอาต่อให้มีสัดส่วนภาระหนี้ต่อราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงเพราะเป็นพื้นที่สีแดงก็คือพื้นที่ชุมชนหนาแน่นนะครับแต่ว่าก็ไม่เอาเพราะถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับโอกาสที่ติดมือสูงนะครับสภาพคล่องน่าจะต่ำมากนะครับอ่ะอันนี้เราก็เลยไม่เอานะ <laughs> ปฏิเสธไป มันก็เลยมาภารกิจที่สองที่ผมถ่ายทำให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับอยู่ติด ใกล้แม่น้ำโขงเลยนะครับเดินไปสักประมาณสามสิบเมตรถึงละนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งที่อยู่บนเนินสูงนิดนึงนะครับ บอกว่านานๆทีจะมีน้ำไหลขึ้นมาท่วมนิดนึงนะครับซึ่งนานๆที ยี่สิบสามสิบ ปีมีอยู่รอบหนึ่ง นะบ้านหลังนี้ที่ไปดูนะครับในที่ประมาณห้าสิบกว่าตารางวานะครับแล้วก็เป็นบ้านสร้างใหม่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูผมเข้าไปคุยกับน้องเขาในบ้านนะดูสำรวจคร่าวๆนะไม่ได้เดินแบบละเอียดยิบนะก็เรียกว่าบ้านแต่งบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ใช่แบบรสนิยมแบบต่างจังหวัดจ๋านะครับเป็นรสนิยมคนกรุงเทพ อยู่พอสมควรนะครับน้องๆเขาก็ทำงานที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าทันสมัยนิดนึงนะน้องเจ้าของบ้านทันสมัยนิดนึงนะแล้วก็เขาก็จะขอกู้จำนวนหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับเงินที่จะต้องปล่อยกู้ไปเนี่ยน้อยมาก <laughs> สัดส่วนน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเคสที่สองเนี่ยเรา happy ที่จะปล่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอคุยเงื่อนไขกันนะในเรื่องเงื่อนไขการผ่อนชำระเรื่องอัตราดอกเบี้ยอะไรก็ว่าไปอีกที นะครับก็เป็นภารกิจสองเคสที่เราเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ ไปที่จังหวัดหนองคายนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็กลับมากรุงเทพแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพละนะก็ประมาณนี้นะฮะภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยก็เพื่อนๆคนไหนนะครับต้องบอกว่างี้เวลาทำคลิปเนี่ยเขาจะบอกว่าทำเพื่ออะไรผมบอกอย่างนี้กันคลิปนี้มันจะมีสองประเด็นเนี่ยที่ที่น่าสนใจคือหนึ่งเนี่ยนะครับใครอยากจะกู้เงินกับเราเนี่ยนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นตัวช่องทางการติดต่อให้นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับส่วนใครที่อยากจะเรียกว่าเห็นผมไปปล่อยกู้ที่นั่นที่นี่ก็อยากเข้ามาร่วมปล่อยกู้ด้วยนะต้องทำยังไงนะก็ติดต่อมาได้นะครับที่ช่องทางเดียวกันนะครับเราเปิด Open รับทั้งคนอยากจะกู้และรับทั้งคนอยากจะร่วมทำธุรกิจ กับ Antonio ของเรานะครับอ่ะทั้งสองฝั่งโดยผมเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมงานที่ทำงานให้พวกเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นเอาเงินมาร่วมลงทุนกันนะครับผมจะเป็นคนทำงานให้ทั้งหมดนะครับอย่างที่เห็นนะบินไปนู่นบินไปนี่นะเราก็ชอบอยู่แล้วเพราะเราก็ได้ไปทานนู่นทานนี่แต่ว่าเสียดายอย่างนึงนะไปกินทานอาหารที่ร้านข้าวคั่วหัวหอมลืมหยิบ ดี เจ ไอ ลงไปไม่ได้ถ่ายนะแต่บอกว่าอร่อยมากนะต้องบอกว่าอร่อยมากเยี่ยมเลยนะใครมาที่อุดรแวะแวะไปได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับภารกิจครั้งนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ